สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ กับความเชื่อและสิ่งลี้ลับต่างๆ ทางสายมูเตลูค่ะ วันนี้คิตตี้จัง Channel จะมาทำคลิปเคล็ดลับเปิดดวงเศรษฐี ที่เป็นความเชื่อ ว่าการทำแบบนี้แล้วจะเป็นความเชื่อที่ทำให้เงินไหลเวียนเข้ามาสู่ภายในบ้านเรานะคะ ลองทำดูก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ ไม่ได้หมดอัดหมดเงินอะไรมากมายนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมคลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel และเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลค่ะ ให้เราเตรียมซองนะคะ สีอะไรก็ได้ ซองเปล่านะคะ สีอะไรก็ได้ สองซอง เงินเหรียญบาท สองซองนั้นจะใส่เงินไม่เท่ากันนะคะ ซองหนึ่งจะใส่ไว้หกบาทค่ะ แบบนี้นะคะ ส่วนอีกซอง จะนำเหรียญใส่ไว้ทั้งหมดเก้าบาทนะคะ ซองหนึ่งหกบาท ซองหนึ่งเก้าบาทนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้ใส่ไว้แบบนี้ ให้เราเขียนชื่อนามสกุลใส่หน้าซองเหล่านี้ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ วันเดือนปีเกิดด้วยค่ะ ใส่บนซองทั้งสองซองนี้นะคะ แล้วนำซองทั้งสองซองนี้ เอาไปไว้อยู่คู่กันที่หิ้งพระนะคะสำหรับคนที่มีหิ้งพระ ถ้าไม่มีหิ้งพระ ให้เอาไว้บนหัวนอน หรือที่เก็บเงิน ก่อนที่เราจะวางซอง เราก็อธิษฐานจิตก่อนนะคะ นำสองซองนี้มาพนมมือยกขึ้นหัว แล้วก็กล่าวว่า ขอให้ข้าพเจ้า เราก็เอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเราไป มีเงินหมุนเวียนเข้ามา สมหวังดั่งใจจริง ภายในสามวันเจ็ดวัน นับจากวันนี้เป็นต้นไป พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิดโชคลาภวาสนาเงินทองให้หมุนเวียนเข้ามาในบ้านของข้าพเจ้า ตลอด ทุกวันไป ไม่ขาดมือ สาธุ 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 แล้วก็นำซองนี้วางคู่กันไว้ที่หิ้งพระเลยนะคะ ไม่ต้องเอาออกมา ไม่ต้องไปทำใดๆทั้งสิ้น ให้วางไว้แบบนี้ตลอดเวลาเลยค่ะ ไม่มีหิ้งพระก็วางไว้บนหัวนอน หรือที่เก็บเงิน เป็นการแก้เคล็ดนะคะ สำหรับเงินหมุนเวียน เงินไหลเวียน เข้าสู่ภายในบ้านเรานั่นเองค่ะ ลองทำดูนะคะ ไม่ได้หมดเงินเยอะแยะมากมาย ลองทำดูก็ไม่เสียหายอะไรค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทานและเป็นประโยชน์ต่อไปให้เพื่อนๆ ได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ช่องคิตตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ